วันนี้ผมจะมารายงานข่าวเช้าวัน
นึกข่าว
อาทิตย์
วันอาทิตย์กีฬา
มาในส่วนนี้เราดูในหัวข้อของกีฬานะครับ คนที่เล่นรอบต่อไปอย่างเนี้ยไอจีดคนขวาก็จะเป็นไอฟอร์ดเนี่ยไอฟอร์ดต้องเป็นคนรายงานข่าวว่าวันนี้จะมีข่าวหัวข้ออะไรบ้างแล้วอ่านได้ฟังเปิดตัวตบหนุ่มไทย
ต้องพิมพ์หมอต้องพิมพ์หมอ
หน้าที่หนึ่งเปิดตัวนักร้องสุขจี๊ดตบหนุ่มไทยคาปิบาร่าหัวโล้นตบหนุ่มไทย
กูผิดอะไรเนี่ย โอ้โห ขึ้น
คาปิบาร่าหัวโล้นของใครไอจีด
เดี๋ยวก็มันก็นึกถึงคาปิบาร่าขึ้นมา
โอ้โหพระราหูอ่างน้ำมนต์ เฮ้ยวันนี้มีข่าวอะไรฟังบ้างวะ
พระราหูเยี่ยวใส่อ่าง พระราหู คันหูนิดๆเลยแคะลงอ่างน้ำมนต์
ไอ้ยังคนต้อง
อะไรวะนะ
อุ้ย
เอาเข้ามาที่ข่าวท้องถิ่น ขอบคุณจีนะครับที่ลงพื้นที่และเรื่องข่าวดีๆมาให้ผมจะรายงานเป็นอย่างดีฝรั่งแสบใช้ยาหม่องป้ายตาเอ๋ยทำไม ฝรั่งแสบ ฝรั่งแสบฝรั่งแสบดากล้มหลังไม่ได้เอเย่นเพื่ออะไร
มันพิมพ์สลับกัน
ทำไมต้องแสบดากทำไมกู
ฝรั่งแสบมันแสบเป็นแถว
มันแสบมาอยู่แล้วมันก็ต้องแบบ
อะไรไม่รู้แต่กูชอบตัวฝรั่งแสบใช้ยาหม่องป้ายตายทำไม
ฝรั่งแสบใช้ยาหม่อง ฝรั่งเป็นคนแสบไม่ใช่หรือผมพร้อมจะลงพื้นที่แล้ว
จระเข้หลุดกับกระท่อมจระเข้หลุด อัดถั่วเจ้าของกระท่อม จระเข้หลุดหมุนควงสว่านไปที่กระท่อม จระเข้หลุดซิ่งไปซื้อกระท่อม จระเข้หลุดจับเมาแล้วขับกินกระท่อม
กูจะสำลัก
ยังไม่ไหวจริงไม่ไหวไม่ไหวจริง
กูสำลัก
ไปซื้อท่อมตรงไหนอ่ะ
มึงจะซิ่งไปซื้อกระท่อมทำไม
ขับอะไรไปซิ่ง
มึงจะซิ่งไปซื้อกระท่อมทำไม วันนี้มีข่าวอะไรฟังบ้างนะ
ข่าวดี ปลดล็อกกัญชา แฮชแท็กยิ้มอ่อน ข่าวดีฟอร์ดลงไปแพทยิ้มอ่อน
My time has come.
Once again, we're home sweet.
Dead.
I'm at a payphone. I'm at a payphone. I'm at a payphone. I'm at a payphone.
ข่าวดีแม่ยิ้มอ่อน
แล้วเขาไม่ได้เล่น
ข่าวดี ฟอร์ดลงไปแพล
แล้วเขาไม่ได้รู้กับเราเลยนะแต่เขาใช้คำนี้ได้
ยิ้มออก
ให้มันเป็นความลำบากของคนอื่นแล้วกัน
ใช่แล้วเป็นผู้ขัดข่าวสินะ
ได้อยู่ของหนูมันก็ ของหนูอาจจะมียิ้มมุมปากนิดนึง
วันนี้
คิดไม่ออกแล้วอ่ะ
มีคนลงพื้นที่มาแล้วนะครับผมตัวแทนหมู่บ้านผีปอบบุกถล่มหมู่บ้าน ตัวแทนหมู่บ้านกระหังบุกโจมตีหมู่บ้านผีปอบตัวแทนหมู่บ้านนำทัพเนตรชีบุกบ้านผี ตัวแทนหมู่บ้านกลัวความเป็นหมู่บ้านผีปอบ
อะไรวะเนี่ย
มาทางเดียวกันหมดเลยวะ
ความเชื่อ
ทุกคนไม่อยากทำ
ความเชื่อว่ะ
เกือบชนะแล้วเมื่อกี้ถ้าไปเจอไอ้ผู้ชายที่มันถือกระด้งมาด้วย มันน่าจะชนะละ
เทพทันใจ
เพื่อทันใจ
เทพทันใจไม่ใช่เทพโชว์ออกกล้วยออกลูกกระลำต้น เทพทันใจทันใดนั้นเองกล้วยออกลูกกระลำต้นเทพทันใจทันใจทันใดออกกล้วยออกลูกกระลำต้น เทพทันใจแต่ไม่ทันกู
My name is Barry Allen, and I am the fastest man alive.
กระโดดโค้งสะพานเก็บ
ไอ้เหี้ย
เอาทุก
จริง
นี่อะไรวะเนี่ย
เนี่ยมันกระโดดโคสวรรค์เก็บลูกกล้วยกลางต้นนั้น
กล้วยทันใจแต่ไม่ทันกู
เทพทันใจไม่ทัน
ไอ้สวัส
กูไอ้เหี้ย
กู
ดีเป็นโคตรนะ
สวยอยู่เอาก้นไหน
พี่หนูจะเรียกอะไร
พุ่งกระฉูด
ผมว่าพุ่งกระฉูดแน่ๆ
นั่นดิ
ผู้สูงอายุตีลังกาตกบันไดขี้พุ่งกระฉูด
ไม่เอาทิชชู่แล้วครับ เปลี่ยนเป็นกางเกงในครับ
ที่ลังกาอีกแล้ว
ปวดแล้วปวดตาซ้ายขึ้นมาตะกิดตะกิดแล้วแบบว่าเหมือนตามเกร็งคืออย่างน้อยอ่ะเราได้ลองเล่นเกมนี้พวกเราก็รู้แล้วนะ
ว่า
เราไม่เหมาะกับอาชีพนักข่าว ดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์แต่ถ้าหากยังไม่ชอบก็ฝากดูคลิปต่อๆไปเผื่อจะชอบแล้วกดไลค์อันนี้ไม่ได้หลอกให้ดูคลิปต่อไปใช่ไหมครับไม่